พี่ไม่ปิดเพลงเหรอ เดี๋ยวพี่ปิดฮะ เปิดเพลงก่อนก็ได้ มี3แล้วเว้ย สวัสดี FC ทุกท่านครับ มากี่คนแล้วเอ่ย อ้าวสวัสดีครับ มากี่ท่านแล้ว
ห้า
สวัสดี5ท่านนะครับ ที่เข้ามาชมไลฟ์นะครับวันนี้ มีกี่ตัวแล้วล่ะ
ก็สี่ตัว
แขนยาวแขนสั้น
ทั้งสอง
เฮ้ยจริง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 ยอดลืมเปลี่ยนเลยเนี่ย
อะไรนะพี่
ลืมเปลี่ยนอะไรเนี่ยนี่กำลังไลฟ์อยู่ จริงต้องเปลี่ยนเสื้อด้วยเขาจะได้รู้ว่าแบบว่า
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยก็เดินไปเปลี่ยนเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตไปเปลี่ยนเสื้อนิดนึง ถ่ายตอนเปลี่ยนเสื้อด้วย
เปลี่ยนเลย
ไม่เอา
ก็เดินยืนตรงนี้ เป็นไรไม่ได้มีเสื้อในหน่อย
เอ๊ะวันนั้นที่ใส่เสื้ออะไรวะ L เหรอ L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 
รอสักครู่นะครับพี่ๆ
เฮ้ยหันไปทางนู้นดีกว่ามั้ง
<laughs> นี่แหละ
นี่มันไลฟ์เกินไป นี่มันไลฟ์สดเกินไปเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เราจะพาดูเรื่อง เบรกหลังที่มีปัญหากันเยอะๆนะครับ คันนี้เป็น หนักมาก ล้อหมุนไม่ได้เลยนี่ ล้อหมุนไม่ไปเลย เดี๋ยวพี่ยอดจะมาอธิบายถึงสาเหตุนะครับ
อีกเขาแล้ว
4 คน
ยัง4 คนอยู่เลย
เอาเลย
เอายัง เอามาแล้ว สวัสดีครับพี่ติ๊กครับ
พี่ต้องปิดเสียงของพี่
อ๋อต้องปิดเสียงของพี่เหรอ ปิดตรงไหนวะอันนี้เหรอ
ก็เบาเสียงหลบไปเลย แล้วก็อ่านคอมเมนต์อย่างเดียว
โอเคสวัสดีครับพี่ติ๊ก นี่พี่ติ๊กนี่เพิ่งกลับมาจากทริปแน่เลยใช่ไหมผมเห็นพี่อยู่ ไปเที่ยวมาสนุกไหมครับพี่ สวัสดีครับ พี่ อะไรเนี่ย
สัสลักษณ์
สสลักษณ์ วันนี้ก็ จะบอกว่าวันนี้ ก็มีเรื่องจะชวนด้วยดีกว่าแล้วก็มีเรื่อง เบรกหลังของ Triumph ที่ส่วนมาก จะเป็นกันเยอะๆก็จริงๆเรื่องนี้นะผมก็ตอนนี้รถเข้ามาสวิตเป็นจำนวนมาก แล้วก็ปัญหาหลักๆก็มีเรื่องเบรกมาเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้าฤดูท่องเที่ยวแล้วกันก็มีรถเข้ามาเช็คแบบ มาเช็ครถเนี่ยเยอะมากแล้วก็ ปัญหา หลักๆเลยก็คือว่า อันนี้ เนี่ยติ๊กหันมานี่เดินมานี่ก่อน หันมานี่
อืม ใช่
เนี่ยบอกว่าวันนี้มีชาวันนี้จาก MCC Pavilion
วันนี้มีชาพีชจาก MCC Pavilion
ไม่เผื่อพี่นุเข้ามาดูไงบอกว่า วันนี้มีชาพีชจาก MCC Pavilion นะครับ เอามาให้ตอนไลฟ์
ไลฟ์ยังอ่ะ
ไปแล้วใช่ครับสนุกครับวิวหลักล้านมากๆโอเค ก็เดี๋ยวผมจะชวน สมาชิก FC แล้วก็เพื่อนๆนะครับไปเที่ยวเหมือนกันตอนท้ายคลิปนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะคุยกันเรื่อง เบรกหลังก่อน ก็ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีรถเข้ามา service เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นฤดูการท่องเที่ยวแล้วเพราะว่าเดี๋ยวกรมอุตุบอกว่าเริ่มหนาวแล้วนะครับแต่ตอนนี้ร้อนมากนะครับตอนนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวหลังจากนี้เดือนหน้าเดือนถัดไปเดือนมกราน่าจะหนาวขึ้นแล้วก็ หลักๆเลยในการใช้รถก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยเรื่องแรกเลยก็คือว่า ก็มีเรื่องยางที่ลงถนนแล้วก็เรื่องเบรกนะครับที่ต้องใช้ทีนี้ ผมมาเจอเคสหนึ่งก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ดูว่า จริงๆแล้วเนี่ย รถไทอัมเนี่ย ถ้าเป็น T120 จะมีขาตั้งคู่เนาะแต่ถ้าเป็น T100 จะไม่มีขาตั้งคู่และตัวปี 2022 เนี่ยT120 T100 ก็ไม่มีขาตั้งคู่นะครับทีนี้เวลาไม่มีขาตั้งคู่เนี่ย โอเคเราจะใช้วิธีการเข็นดูว่ารถเนี่ยมันมีความคล่องตัวไหม แล้วมันไม่คล่องตัวเนี่ย มันเป็นปัญหาจากเบรก หน้าหรือหลัง เดี๋ยวมาดูคันนี้กันครับ นี่ผมจะใช้วิธีการใช้มือ ดึงนะครับ ยืนถ่ายทางนี้ดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะใช้มือ ผลัก ไปข้างหน้า ได้เท่านี้ครับ คือเราเจอว่ามันติดมาก อันนี้ผ้าเบรกก็ไม่ได้หมดนะครับผ้าเบรกก็ไม่ได้หมด ผ้าเบรกก็ไม่ได้หมดแต่ถ้าดูจานเบรกเนี่ย อันนี้ลงไปลึกมาก อันนี้ลงไปลึกมากๆเลย เดี๋ยวผมจะเอาคาลิเปอร์ เดี๋ยวผมจะเอาคาลิเปอร์ออก แล้วจะดูว่า มันหมุนไหม นี่ครับติด โอ้ยเอาไม่ออก นี่เอาไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมใช้ ค้อนยางแป๊บหนึ่ง ไม่ออกเดี๋ยวผมไป อ่ะออกมาแล้ว เดี๋ยวหมุนล้อให้ดู หมุนได้แล้วครับ เราจริงๆเนี่ยผมจะบอกเรื่องหนึ่งคือจริงๆ จริงๆเรื่องผ้าเบรกหรือเรื่องพวกชุดสไลด์เนี่ยครับเนี่ยคือชุดสไลด์ ตาย จริงๆอันนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งนะ เรื่องชุดสไลด์ตายเนี่ยแล้วก็เรื่องผ้าเบรกที่จริงๆผมไม่สามารถพูดได้ว่าผ้าเบรกอะไรดีที่สุดนะครับ แต่ว่าจะบอกว่า ไทอัมคันละประมาณครึ่งล้าน แต่ว่า ไม่ควรใช้ผ้าเบรกของรถเล็ก เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูดีกว่า โอ้ย ออกไม่ได้อ่ะ อ๋อโอเค
เอาเบอร์5มาก่อน ไขสลัก
ลืมเดี๋ยวเอาไอ้นี่ออกก่อน วันนี้มีผู้ชมกี่ท่านแล้วครับเนี่ย
24
โอ้24
สวัสดีครับพี่นุ
พี่นุเข้ามาแล้วเหรอ มาแล้ว วันนี้ไม่ได้ใส่ถุงมือเพราะว่ารีบ อ่ะออกมาแล้ว
อืม
ตัว ชุดสไลด์เบรกสนิมเข้าไปกินเยอะ มาก แล้วก็ เบรกเลยตาย ก็คือว่าชุดนี้จะทำให้คาลิเปอร์วิ่งไปซ้ายขวาได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นชุดสไลด์แล้วก็สนิมค่อนข้างเยอะตัวนี้ ก็จริงๆจริงๆอันนี้สามารถ service ที่บ้านได้ สามารถ service ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเรื่องจระบีที่ผมเคยแนะนำไปก็คือว่า อันนี้สามารถใช้กระดาษทรายขัดได้เลยนะ อันนี้สามารถใช้กระดาษทรายขัดได้เลย นะครับ ก็ตะกี้นี้พอดีผม ต้องเอาออกมาแล้วก็ลูกยางพวกนี้อ่ะ จะดูลูกยางพวกนี้ ลูกยางพวกนี้สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับวิธีการถอดเปลี่ยนคือดึงออกมาอย่างนี้เลย นี่ครับดึงออกมาอย่างนี้ได้เลย จริงๆอันนี้มันอยู่ตรงนี้ต้องแกะจากตรงนี้ออกไปนะครับตัวนี้มันจะบวม ตัวนี้มันจะบวมแล้วก็เวลามันบวมแล้วน้ำจะเข้า นะครับตัวนี้จะบวมแล้วน้ำมันจะเข้าวิธีการก็คือเปลี่ยนได้นะครับอันนี้มีอะไรเปลี่ยนนะอันนี้จะบอกว่ามีอะไรเปลี่ยนนะ เนี่ยมันบวมเนี่ยมันบวมมากๆเลยอันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถอดเปลี่ยนไปเลยอันนี้ เนี่ยครับมันบวม บวมปุ๊บน้ำเข้าไปได้ด้วยอันนี้ เปลี่ยนได้อันนี้สามารถเปลี่ยนได้นะมีอะไรเปลี่ยนนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะขาดแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนนะครับนี่ ก็ติดต่อมาทางนี้ได้ก็มีอะไรเปลี่ยนพวกนี้มันจะบวม นะครับ เปลี่ยนไปแล้วก็ใส่จระบีแล้วก็ล้างได้โดยเฉพาะชุดนี้ ชุดสไลด์นี่ควรจะต้อง ทำความสะอาดให้ดีเลยเนี่ยอันนี้ถือว่าแย่มากเลยเพราะว่า รถพี่ลูกค้าคนนี้ที่เรารู้จักก็คือแกสายท่องเที่ยวเลยครับก็แต่เผอิญแกอยู่โคราชหรือว่าแกอยู่ต่างจังหวัดนี่แหละครับก็นานๆจะเข้ามา MCC สักทีหนึ่ง ก็ให้เราดูแลรถให้ก็อันนี้เดี๋ยวแกจะไปท่องเที่ยว แกบอกว่าแกจะไปเที่ยวแล้วก็ขอเช็คทั้งคันหน่อยว่ามันมีอะไรปัญหาอะไรบ้างนะครับ ก็ไอเรื่องเช็ครถไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเราทำให้แบบอย่างดีเลยแล้วก็จะได้ท่องเที่ยวกัน เดี๋ยวนี้พูดถึงเรื่องท่องเที่ยวอันนี้เข้ามากี่คนแล้วนะ
28
28 คนเดี๋ยว ผู้ที่ พี่ที่ติดตามผมพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามผมแล้วก็ คลิปความรู้ที่ผมให้ไปเดี๋ยวเราจะมีให้เรื่อยๆนะครับแต่ทีเนี้ยปลายปีนี้นะครับปกติแล้ว ทางผมเองนะครับยอดนะครับแล้วก็ทีมงานของ MCC ทั้งหมดนะครับแล้วก็ ลูกค้าหลายท่านเลยพี่ๆหลายท่านเลยแล้วก็เพื่อนๆหลายท่านเลยทราบแล้วว่าปีนี้นะครับทางผมเองนะครับจะจัดทริปไปที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปปิดพัดลมแป๊บนึงเสียงดัง ทีนี้เนี่ยปีนี้ครับผมเองนะครับก็จะทำทริปไปที่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับทีนี้เนี่ยทุกปีเราก็จะมี ระดมทุนเพื่อที่จะไป ซื้อของให้นักเรียนนะครับ ที่โรงเรียน บ้านวังตอสามัคคีนะครับตอนนี้เราเริ่มจะระดมทุนแล้วนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆ เพื่อนๆแล้วก็ ลูกค้าทั้งหลายนะครับที่แบบว่า อยากจะไปเที่ยวกับผมดีกว่า เรา เปิดให้บริจาคแล้วก็ซื้อเราตอนนี้เราจะบริจาคโดยการที่ต้องการสิ่งของอย่างเดียวเราไม่ต้องการเงินนะครับเงินเราไม่ต้องการแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะ บริจาค สิ่งของก็เรามีเสื้อจำหน่ายนะครับตอนนี้เราจะมีเสื้อเป็นคอลเลกชันแขนสั้นแบบนี้ นะครับแล้วก็แขนยาวแบบนี้ นะครับ อันนี้ แขนสั้นนี่ราคา500 บาทนะครับ อันนี้เรามีไซส์ให้ด้วยนะครับก็คือM X M ตั้งแต่ M ขึ้นไปนะครับ แล้วส่วนแขนยาวนะครับก็มีแค่ตัวไซส์ L กับ XL นะครับอันนี้ราคา600 บาทอันนี้500 บาทนะครับ อันนี้เงินที่ได้ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะครับเงินที่ได้ไม่หักค่าใช้จ่าย เราจะนำเงินของท่านนะครับไปซื้อของให้กับทางโรงเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีหนังสือราชการนะครับไว้ที่หน้าเพจนะครับว่า เดี๋ยวไลฟ์นี้เราจะมีหนังสือราชการเดี๋ยวไลฟ์เราจะมีไว้ที่หน้าเพจ ไม่ดีกว่าเดี๋ยวมิจฉาชีพเอาไปนี่เอาไปหากินต่ออย่างนี้ดีกว่า ใครต้องการหนังสือราชการว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรนะเป็นการ มีระเบียบของราชการมาไหมเรามีนะครับแล้วก็สามารถขอที่ผมได้ส่วนตัวนะครับสำหรับใครที่สนใจที่จะไปเที่ยวอย่างเดียว นะครับเน้นไปเที่ยวอย่างเดียวไม่ไปโรงเรียนเพื่อไปทำกิจกรรมที่โรงเรียนเราตอนนี้นะครับเราปิดรีสอร์ทแห่งหนึ่งไว้นะครับ รีสอร์ทนี้ครับมีชื่อว่า บ้านไร่ท้ายเขื่อนนะครับอยู่ที่ ท้ายเขื่อนกระเสียวนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีสามารถเข้าไปดูในเพจได้นะครับ วันที่ 19 ถึง 20 พฤศจิกายนนี้เราจะไป บริจาค สิ่งของให้กับโรงเรียนแล้วก็ไปพักที่ บ้านไร่ท้ายเขื่อนนะครับที่เขื่อนกระเสียวทีนี้ลูกค้าบอกว่า หรือว่าพี่ๆน้องๆอยากจะบอกว่าพี่ยอดผมไม่ไปที่โรงเรียนได้ไหมแต่ผมอยากจะไปเที่ยวกางเต็นท์เรามีพื้นที่ให้ทุกท่านกางเต็นท์นะครับก็ รู้สึกจะหัวละประมาณ200หัวละไม่เกิน200 บาทนะครับแล้วก็ที่นั่นเราก็จะมีอาหารการกินนะครับให้ด้วยโดยที่ว่าเราจะมีซุ้มอาหารนะครับสามารถที่จะไปซื้อตรงนั้นได้นะครับ เราจะบอกว่า MCC พาเที่ยวดีกว่าแล้วก็อยากจะบริจาคก็ซื้อเสื้อเพื่อที่จะนำทุนเนี่ยไปซื้อของให้กับเด็กๆที่นั่นนะครับ หรือย้อนกลับไปดูไลฟ์ หรือว่า กลับไปดูคลิปดีกว่าตอนนั้นผมทำคลิปไว้คลิปหนึ่งว่าปลายปีนี้เราจะไปครับก็เดี๋ยว 19-20 นี้เราจะไปกันแล้วนะครับใครสนใจ หรือว่าแชร์ ออกไปแชร์คลิปอันนั้นผมออกไปนะครับแล้วก็เราเปิดรับสิ่งของนะครับ แล้วก็ซื้อเสื้อสามารถซื้อเสื้อได้นะฮะ ก็ตอนนี้ใครอยากจะซื้อเสื้อสามารถแจ้งมาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะจัด เดี๋ยวเราจะติดต่อไปแล้วก็เราจะส่งหมายเลขบัญชีแล้วก็จัดส่งเสื้อไปให้ด้วยนะครับอันนี้ในเพจนี้ ก็เสื้อแขนยาวก็ใส่แล้วจะประมาณลักษณะแบบนี้นะครับก็อันนี้เป็นแขนยาวแล้วก็คอนเซปต์ปีนี้ก็คือ Joy Together นะครับเดี๋ยวอันนี้ปีนี้นะฮะ
MCC 7หมายถึงครั้งที่7ครับ
ครั้งที่7นะครับ จริงๆอันนี้เป็นโครงการเติมเขาเราเต็มนะครับครั้งที่7นะครับเราจะจัด November คือเดือนนี้แล้วก็คอนเซปต์ก็คือ Joy Together ก็คือว่าเราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับตัวผมเองนะครับแค่คนเดียวนะครับไม่สามารถที่จะ ระดมทุนคนเดียวได้อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ ที่ ดูไลฟ์ของเราหรือว่าติดตามเรามานานนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทุกปีนะครับ MCC ครับจะทำเพื่อสังคมนะครับ ปีละ1ครั้งนะครับทีนี้เราก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ที่เคย มีรถมารถมีรถไทอัมและอยากจะไปเที่ยวกับยอดสักครั้งหนึ่งหรือว่าอยากจะไปสัมผัส ในการขับขี่เป็นหมู่คณะ หรือว่าจะไปเดี่ยวก็ได้จะไปหลายๆคนก็ได้มีเพื่อนที่ขับรถด้วยกันชวนเพื่อนไปนะครับทริปนี้ไม่เน้นเรื่อง รุ่นรถไม่เน้นเรื่อง CC เน้นเรื่องมิตรภาพอย่างเดียวนะครับ เราเน้นตรงที่ว่าเราไปทำประโยชน์เพื่อสังคมสักครั้งหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วหลังจากโควิดมา2ปีแล้วปกติแล้ว MCC นะจะทำทุกปีนะครับ เราทำไป6ครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่7นะครับก็ครั้งที่7เนี่ยก็เลย จะเป็นครั้งที่จะบอกว่า ชวนเพื่อนๆไปเที่ยว แล้วก็ไปทำประโยชน์เพื่อสังคมด้วยนะครับ อันนี้ใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่ติดต่อผมโดยตรงก็ได้นะครับ ที่เบอร์ 0894408056 นะครับ อยากจะรู้เรื่อง schedule นะครับ ต่างๆ ก็สามารถโทรหาผมได้เลยนะครับ มี
ก็อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ พี่ท่านใดอยาก ซื้อเสื้อนะครับ จะ inbox หรือว่าคอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับพี่
พี่ ธนพลได้เลยครับพี่เสื้อไซส์ L เป็นแขนสั้นนะครับได้ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับเสื้อ ที่เราจะระดมทุนนะครับ ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะครับ วันไปรับรถเอาอุปกรณ์กีฬาไปร่วมบริจาคเลยด้วยได้เลยครับพี่
พี่สมภพ
พี่สมภพนะครับ วันไปรับรถผมเอาอุปกรณ์กีฬาไปร่วมบริจาคโอ้ยยินดีมากมากเลยพี่ คือจริงๆอ่ะผมไม่ซื้อเสื้อไม่เป็นไรนะครับ เราอยากได้ของบริจาคแล้วไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียน เสื้อนักเรียน เกี่ยวกับเด็กครับ เด็กก็มีตั้งแต่อนุบาลก็ถึงป.6 นะครับ เด็กกับบุคลากรประมาณไม่เกิน40ท่านนะครับ จะให้นักเรียนก็ได้จะให้คุณครูก็ได้นะครับเราไม่เน้นเรื่องเงินสดนะครับ เราไม่เน้นเรื่องเงินสด เราเน้นเรื่องสิ่งของ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเน้นอีกทีหนึ่งว่าถ้าอยากจะสะดวกเป็นเงินสด เราให้ซื้อเสื้ออย่างเดียวนะครับ ผมไม่รับเงินนะครับ ว่า พี่ยอดเอาเงินไปสิผมไม่เอานะครับ ถ้าอยาก จะให้เงินซื้อเสื้ออย่างเดียวนะครับ
พี่แสงสดมีขนาดอก เดี๋ยวให้พี่ยอดส่งให้ใน inbox ครับพี่
เดี๋ยวพี่แสงสดผมส่งให้ไปครับพี่ จริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆหรือว่า บุคคลที่สนใจที่อยากจะไปร่วมทริปกับเรา 19-20 นี้ก็ไปด้วยกันได้ด้วยเลยนะครับจริงๆจะได้สัมผัสด้วยว่าแบบเนี่ย เวลา MCC ไปบริจาคเนี่ยจะมีคนร่วมเข้ามาค่อนข้างเยอะอีกอย่างหนึ่งเราจะได้เพื่อนใหม่ๆพี่ใหม่ๆที่เราไปเจอกันข้างหน้าแล้วเราก็ไปพูดคุยกันก็มิตรภาพ2ล้อประมาณนั้น ก็ ที่รีสอร์ทนะครับเดี๋ยวแจ้งก่อนว่า ตอนนี้ห้องพักเนี่ย น่าจะเต็มแล้วนะครับ จะเน้นเรื่องกางเต็นท์อย่างเดียวนะครับตอนนี้จะเน้นเรื่องใครสะดวกแบบแบกเต็นท์ไปกางได้นี่ดีวิวสวยสวยมากครับก็คือบ้านไร่ท้ายเขื่อน
โอเค
โอเคเนาะแล้วก็ เดี๋ยวช่วงนี้ผมก็จะไลฟ์เรื่อยๆนะครับก็จะมีเรื่อง รถด้วยแล้วก็เรื่องทริปนี้ด้วยจริงๆทริปนี้อยากจะชวนไปเที่ยวแล้วก็อยากจะแบบ ไปกับยอดสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็คือต่างคนต่างไปนะครับไม่คือจริงๆผมจะเน้นเรื่องนี้ครับ ผมจะเน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักการขับขี่รถเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าจริงๆความสามารถในการขับขี่แต่ละท่านเนี่ยไม่เท่ากัน ฉะนั้นถ้าเกิดมีเพื่อนสักสองคันก็ไป2คันนะครับถ้าอยากจะไปเดี่ยวก็ไปก็ได้นะครับหรือว่าจะร่วมไปกับผมก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ที่ร่วมมากับผมนี่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเพราะว่าผมก็เน้นเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักก็คือขับช้าๆเพราะว่าจริงๆระยะทางนะครับจาก จุดนี้นะครับไปอุทัยเนี่ย200กิโลเท่านั้นเองครับ200กิโลแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือพี่ๆที่มาจากที่อื่นมาจากจังหวัดอื่นก็จะไกลหน่อยเดี๋ยวเราจะบอกชื่อโรงเรียนไว้ก็คือ โรงเรียนบ้านวังตอสามัคคีนะครับจังหวัดอุทัยธานีสามารถ search ใน Google Map ได้เลย เราจะไปกันวันที่19 19 20 นี้นะครับ19 20 นี้นะครับก็ไม่เกิน200 โลนะครับก็ขับขี่แล้วก็ถนนก็ค่อนข้างดีเพราะว่าเราจะไปเส้นสุพรรณนะครับแล้วก็เราจะไปเส้น เส้นอะไรนะ6
ด่านช้าง
ไป
ดอนเจดีย์ด่านช้าง
ดอนเจดีด่านช้างแล้วก็จะไปอุทัยนะครับก็คือ200โลเอง ก็จริงๆบอกตามตรงว่าน่าสนใจมากเพราะว่า1ไม่ไกล มีรีสอร์ทให้กางเต็นท์แล้วก็วิวดีด้วยแล้วก็โรงเรียนที่เราจะไปนะครับก็ขาดแคลนจริงๆนะครับ อันนี้สามารถติดต่อไม่ว่าจะเป็นทางผมนะครับหรือว่าทางโรงเรียนโดยตรงก็ได้นะครับว่า 19-20 นี้มีทริปไปตรงนั้นแน่นอนนะครับก็ส่วนวันนี้ ก็ฝากไลฟ์นี้ไปด้วยนะครับส่วนเรื่องเสื้อก็ติดต่อเข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยวผมสำหรับคนที่ถามไซส์เสื้อนะครับอย่างพี่แสงสดนะครับพี่คมเดี๋ยวผมส่งไปให้นะครับอันนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ มีเหรอ
<laughs> ไม่ พี่เขาถามอะไรวะ
พี่ถามอะไรพี่ถามอะไร
เดี๋ยวนะ จากไลฟ์ก่อนที่พี่ยอดแนะนำ Word Power 5 อยากถามว่าคุณสมบัติเดียวกัน WD 40 ไหมครับ
จากไลฟ์ก่อนที่พี่ยอดแนะนำเรื่อง Word Power 5ถามว่า
ไม่เหมือนพี่
ไม่เหมือนครับไม่เหมือนครับคนละคุณสมบัติครับ จริงๆเรื่องคุณสมบัติกับยี่ห้อเนี่ยผมไม่สามารถที่จะ ออกอากาศได้ดีกว่า อย่างนี้ถ้าเกิดอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงสามารถ inbox เข้ามาถามผมก็ได้จริงๆใน inbox ตอนนี้ผมเป็นคนตอบอย่างเดียวนะครับอันนี้
โอเค
ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ดูเสื้อแขนสั้นนะ
กดมือ